รักษาไว้ซึ่งชีวิตของเจ้าหน้าที่ของทหารนะคะ แล้วก็การยึดหลักในเรื่องของสันติวิธีเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็หวังว่าสิ่งพวกนี้จะสามารถพิสูจน์ในเรื่องของกระบวนการต่างๆได้ และดิฉันก็จะได้มีโอกาสกลับมานะคะทำเพื่อพี่น้องประชาชน รับใช้พี่น้องประชาชน รับใช้สถาบัน แล้วก็ได้มีโอกาสกลับมาทำงานร่วมกับทุกท่านอีกครั้งค่ะ แน่นอนว่าวันนี้ก็เป็นการทักทายสั้นๆบนเวทีนะคะ แต่ขอให้มั่นใจว่าดิฉันเองมั่นใจในตัวของทุกท่านว่า หลังจากที่เรามีการปรับเปลี่ยนครม.คณะใหม่มานี้แล้ว ดิฉันเชื่อมั่นในตัวของทุกๆท่านนะคะ ว่าเราจะทำทุกอย่างเพื่อประเทศชาติ แล้วก็พี่น้องประชาชน แล้วก็จะทำมันอย่างถูกต้องด้วย ดิฉันมั่นใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ต้องขอขอบคุณมากๆ และดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานกับทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ